ต้นสาเกค่ะ ต้นสาเกค่ะพี่น้อง ลักษณะพิเศษของใบก็คือใบใหญ่ ต้นก็ต้นสูงต้นใหญ่ค่ะ หน่วยสาเกก็คล้ายๆกันกับหมักหมี่บ้านเฮาหมักขนุน ก็สิมียางยางกับลักษณะเดียวกันค่ะ นี่มื้อนี้สิเอามาจากสองหน่วย เอามาเชื่อม เอาไปทำสาเกเชื่อมจ้าทำสาเกเชื่อม ได้มาแล้วสองหน่วยค่ะ ตอนเอาลงมานี่ประดมเอาค้างคืนไว้หนึ่งคืนค่ะ เพื่อว่าให้ยางนี่หยดออก เวลาเราเอามาฝานเปลือกออกยางจะบ่หลาย เอามาล้างให้สะอาด ปอกเปลือกค่ะ พี่น้องปอกเปลือก เขาว่าเนื้อสาเกที่เรานำมาเชื่อมนี่กินน่ะนะ มีวิตามินหลายชนิด ซึ่งซอยต่อต้านอนุมูลอิสระ ซอยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคหัวใจ โดยซอยเพิ่มระดับไขมันชนิดดี และซอยลดระดับไขมันเลว ตามตำราเพิ่นว่าแนวนี้ค่ะ สาเกมีดี ซึ่งเฮาบ่ควรมองข้าม เป็นยาต่อต้านอนุมูลอิสระเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เตรียมน้ำไว้ค่ะ น้ำก็คือน้ำเกลือค่ะ น้ำก็สิประมาณนี้ล่ะ เอาซ้ำจะท่วมเนื้อสาเก แล้วก็ใส่เกลือลงไปจักสองสามช้อน เวลาเราปาดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้ว เราก็จะแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ เพื่อว่าบ่ให้ดำ ให้เนื้อสาเกยังมีความขาวคือเก่า นี่ค่ะ ฝานเปลือกออกแล้วยางก็จะบ่ค่อยมี เพราะว่าถิ่มไว้หนึ่งคืน เอาเปลือกออกให้เบิดค่ะ เอาเปลือกออกให้หมด ให้เหลือแต่เนื้อเนื้อ หลังจากนั้นก็ผ่าเคิงค่ะ ผ่าเคิง ตัดเป็นชิ้นๆ เบิ่งทางในค่ะพี่น้อง ทางในจะบ่มีเม็ดเด้อค่ะ จะบ่มีในคือกันกับขนุน นี่จะไม่มีเม็ด จะไม่มีเนื้อ เป็นจั่งซี้ค่ะ มีแต่แกน แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ หั่นเป็นชิ้นแล้ว แต่ว่าเราจะเอาชิ้นลักษณะใด จะเอาเป็นชิ้นตามความพอใจตามความชอบของตัวเองค่ะ เป็นท่อนสั้นท่อนยาวก็แล้วแต่ค่ะ นี่ตัดเป็นชิ้นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ เพื่อว่าให้เนื้อดำ เอาแกนออกค่ะ เอาแกนด้านในออก ให้เหลือแต่ส่วนเนื้อ เสร็จแล้วนำไปแช่น้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใส ปูนเคี่ยวหมาก พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮานี่แหละค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีค่ะ พอได้สามสิบนาทีแล้วค่ะ เอามาล้างค่ะ ล้างน้ำสะอาดออกประมาณสองสามน้ำค่ะ ล้างน้ำปูนใสออก ที่แช่น้ำปูนใสไว้เพราะว่าเวลาเราเอาไปต้มเอาไปเชื่อม เนื้อสาเกจะได้บ่เละค่ะ หลังจากนั้นก็ตกแต่งตัวใดบ่สวยบ่งามก็เอาออกในจักหน่อย เพราะว่าสาเกบางที่อันนานๆเราต่อยลงมาก็อาจจะใกล้สุกเต็มที่ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อตัวใดมันบ่สวยบ่งามบ่เป็นตากินมีแกนก็เอาออกแต่งออกค่ะ หลังจากนั้นก็เทใส่ตะแกรงหรือสิ่งใดก็ได้ที่จะให้สะเด็ดน้ำค่ะ นี่ค่ะ เนื้อสาเกยังขาวสวยเหมือนเดิม ยังสีคือเก่าค่ะ บ่มีดำ หลังจากนั้นก็นำน้ำสะอาดมาต้มค่ะ ยังไม่ใส่อะไร ใส่ไฟกลางในการต้มค่ะ พอน้ำเดือดนำสาเกไปเทลงหม้อน้ำเดือดค่ะ ค่อยๆเทค่ะ ต้มทิ้งไว้ประมาณห้านาทีค่ะ ประมาณห้านาที พอได้ประมาณห้านาทีหรืออาจจะหลายกว่านั้นเล็กน้อยก็ได้ค่ะ มาเทน้ำออกค่ะ เทน้ำออก ให้เหลือพอท่วมเนื้อสาเกค่ะ ให้เหลือเพราะว่าน้ำมันหลายโพดให้เหลือแค่ซ้ำพอท่วมน้ำสาเก เสร็จแล้วนำมาตั้งไฟขึ้นคือเก่าค่ะ ลดไฟลงให้เป็นไฟอ่อนค่ะ เอาไฟอ่อน นี่ค่ะ ประมาณซ้ำนี้ แล้วเติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ หรือไผจะใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บบ้านเฮาก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกความเหมาะสม นี่ค่ะ ประดมใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ เทโรยโรยโรยราดหน้าลงไป ความหวานก็ตามความชอบของแต่ละคนค่ะ หลังจากนั้นปิดฝาไว้ค่ะ ใส่น้ำตาลจนพอใจแล้ว ปิดฝาไว้ ปิดฝาหม้อจนกว่าน้ำจะแห้งค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว หอมน่ารับประทานเก็บใส่ทัพเปอร์แวร์เข้าตู้เย็นไว้กินหลายมื้อค่ะพี่น้องแซ่บอร่อยลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ สาเกเชื่อมหวานน้อยสูตรของประดมค่ะ ผู้ใดมีสูตรดีๆแซ่บๆเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเด้อค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจจ้า โชคดีมีชัยเด้อค่ะ สวัสดีจ้าพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ